สวัสดีครับ วันนี้นะครับขออนุญาตคุย นโยบาย หรือว่าวิสัยทัศน์ นโยบายแรกนะครับ ของกลุ่ม คนเสกะ พันใหม่ ซึ่ง จะลงสมัครรับเลือกตั้ง นายก เทศมนตรีเมืองพัทลุง ซึ่งจะมีการเลือกตั้งกันในวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด ครับ เอ่อ เรามีนโยบายที่ ไม่เคยมี องค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไหน มีมาก่อน แม้กระทั่ง รัฐบาลไทย ทั้ง หกสิบห้า ชุดก็ไม่เคยมีมาก่อน เหตุผลเพราะนโยบายแบบนี้ เป็นนโยบายที่ ขัดผลประโยชน์ กับนายทุนค้าปลีก ห้าหก ตระกูลของประเทศไทย ดังนั้น รัฐบาลชุดไหนๆก็ไม่คิด ประกอบกับ หลักคิด ของรัฐบาลไทยทุกชุด เขาจะไม่ค่อยคิด นโยบาย ที่เป็นการสร้าง ผลประโยชน์อย่าง ยั่งยืน มั่นคง ให้กับประชาชน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องรายได้แบบยั่งยืนเนี่ย ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหน กระทำ ถ้ากระทำก็เอากันแบบ ชั่วครั้งชั่วคราวเห็นผล ได้ค่านิยมจากประชาชนได้เร็วทันตา อย่างเช่น แจกเงิน ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ทำนองนี้นะครับเขาจะถนัด แต่ในการที่จะแก้ปัญหาระยะยาวให้กับประเทศให้กับองค์กรเนี่ยไม่ค่อยจะมี อย่างเช่นถ้าณวันนี้นะครับ การแก้ปัญหาของประเทศแบบ ยั่งยืนถาวรเนี่ย ก็คือการแก้ปัญหาที่ระบบราชการซึ่งเป็นระบบที่ล้าหลัง แก้ในส่วนที่เป็นกติกากฎหมายเก่าๆที่ล้าหลัง นะครับแล้วก็มาสร้างทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้ประชาชนเนี่ยเรียนรู้ เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล โดยเฉพาะการใช้ เอ ไอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ เซนโลกนะครับมาแรง แม้แต่องค์แม้แม้แต่สภาเศรษฐกิจโลก หรือ World Economic Forum เนี่ยก็ได้ตระหนักถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยดิจิทัล แล้วก็ทรัพยากรมนุษย์แล้วก็เศรษฐกิจที่ แบบ สมัครเป็นสมาชิก นั่นก็คือเศรษฐกิจที่เหมือนเป็นระบบสหกรณ์ ที่ กับผม กลุ่ม คนเซกักพันใหม่เนี่ยได้นำเสนอ เป็นการสร้างรายได้แบบมั่นคงยั่งยืน ให้กับประชาชนคนในเขตเทศบาล สามหมื่นห้าพัน กว่าคน ด้วยระบบสหกรณ์แบบ ที่มีรายได้ หลายชั้น ก็เป็นการเป็นการเอาระบบสหกรณ์ มาบูรณาการเข้ากับระบบ ขายตรงแบบ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ตามพรบขายตรงและการตลาดแบบตรงพศสองห้าสี่ห้าแก้ไขปีหกสิบ ซึ่ง หลักคิดอันนี้ถ้าเอามาทำเนี่ยนะครับ มันเป็นการแย่งผลประโยชน์ ของบรรดานายทุนค้าปลีก ได้แก่เจ้าของแมคโครเจ้าของโลตัสเจ้าของเซเว่น เจ้าของเซ็นทรัลเจ้าของเดอะมอลล์ เจ้าของห้างสรรพสินค้าดังๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักการเมือง ทั้งหลายทั้งแหล่ทุกพรรคนะครับ จะไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ให้กับประชาชน แถมยังไม่พยายามอธิบายว่า ระบบ ขายตรงแบบเครือข่ายนั้นที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็คือรายได้เนี่ยตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะครับของพรบขายตรงเนี่ย รายได้หลักนั้นต้องมาจากการซื้อสินค้ามาใช้เอง สองก็ได้จากการขายสินค้า สามก็ได้จากการบริการ ส่วนถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ที่ผิดกฎหมายที่ก็จับจับกัน อย่างดีไอคอนที่เช้าโชว์อยู่ขณะนี้ รายได้หลักเขานั้นไม่ได้มาจากการขายไม่ได้มาจากการซื้อใช้ การขายก็ขายแบบหลอกๆขายแบบบังหน้าแต่รายได้หลักๆจริงๆเนี่ยได้มาจากการระดมทุนของคนที่สมัครใหม่ด้วย เลข เงินเนี่ยห้าหลักหกหลักเจ็ดหลัก และเมื่อไหร่ไม่มีคนใหม่สมัครเข้ามาเพิ่มเนี่ยเมื่อนั้น ก็จะไม่มีเงินปันผลกัน หรือปันผลกันไม่พอแล้วก็จะมีปัญหา นะครับอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ แชร์ลูกโซ่นั้นนะครับอายุเนี่ยนะสั้น จะอยู่นานนะครับไม่เกินสี่ปี นะครับ นี่ดูย่อๆนะครับเรื่องนี้นะครับแม้แต่สสหลายท่านเนี่ยก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่ได้มาศึกษาไม่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชน แต่สสส่วนใหญ่นั้น ก็จะเข้าใจแต่เรื่องที่จะ สร้างสิ่งก่อสร้างแบบถาวรขนาดใหญ่ๆด้วยงบประมาณ เจ็ดหลักแปดหลักหรือเก้าหลักอะไรประมาณนั้น เช่นสะพานใหญ่ๆตึกใหญ่ๆหรือสนามบินถนนสายใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ นักการเมืองก็จะถนัดเพราะเขาได้เงินทอน นะได้ค่าคอมมิชชั่น ก็ไม่รับเหมาเองก็ได้ ส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งตรงนี้ก็จะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่บรรดานักการเมืองทุกระดับ จึงกล้าซื้อเสียง แม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านอ่าก็ บางบางคนก็หลักล้าน หรือว่านายกอบต นายกเทศมนตรี อ่าบางแห่บาง บางองค์กรบางองค์การเนี่ย ก็ยี่สิบ สามสิบล้านห้าสิบล้านก็มีถึง เพราะเขามีความหวังว่าจะเข้าไปสร้างสิ่งก่อสร้างแล้วก็กินแล้วก็รับเหมาเองหรือไม่ก็ได้ค่าเงินทอนได้ค่าคอมมิชชั่น ส่วนเรื่องประโยชน์ของประชาชนนั้น นักการเมืองส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะคำนึงถึง ถ้าจะคำนึงถึงก็เป็นการทำแบบชั่วคราวไม่ได้ทำแบบถาวรมั่นคงและยั่งยืน แต่ว่าของผมนะครับของเราเนี่ยกลุ่มเสกัก กลุ่มคนเสกักพันใหม่เนี่ย เรามีนโยบายสร้างความรายได้แบบยั่งยืนมั่นคงถาวรตลอดไป เป็นรายได้ได้กันแบบชั่วโคตร คือตายกันไปแล้วเนี่ยก็ยังมีรายได้เข้ามาตามรหัส ของตัวเองซึ่งมันเสมือนกับรหัสโฉนดที่ดิน หรือรหัสประชาชนรหัส บัตรประชาชนอะไรทำนองนั้น เจ้าตัวตายไปแต่ว่ารายได้ยังอยู่เพราะว่าเป็นการลงทุนด้วยทรัพยากรมนุษย์ ก็เอาคนนะครับที่ เป็นอย่างเป็นๆเนี่ยนะครับที่ยังแปรงฟันยังอาบน้ำยังล้างถ้วยล้างจานยังสระผมเนี่ยนะครับ มาสร้างเป็นเครือข่ายที่ให้เกิด รายได้ นะครับแบบยั่งยืนนะครับ วิธีการนะครับของของกลุ่มนั้นเอาง่ายๆสั้นๆกันอย่างนี้นะครับอพอเข้าใจ อันดับแรกนะครับ เราก็จะสร้างแผนแผนการการตลาดหรือว่าเรื่องรายได้การแบ่งรายได้ ซึ่งเราจะมีประมาณ สี่ขั้นตอนด้วยกัน ทั้งรายได้จากการซื้อปลีก แล้วก็รวมรวมยอดสะสมทั้งเดือน ได้ตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดค่อยคุยกันนะครับเอาแค่หยาบๆแล้วก็ในช่วงต้นนะครับช่วงต้นเนี่ย เราจะสร้างเรียกว่าสร้างแพลตฟอร์ม หรือสร้างระบบนะครับ ถ้าเหมือนกับการสร้างบ้านก็คือสร้างแปลนบ้านนะครับสร้างแปลนบ้าน เราจะจ้างเขาก็สร้างเพราะว่าผม เช็คดูแล้ว บุคลากรในเทศบาลหรือในพัทลุงเนี่ยยังไม่มีใครที่จะสร้างได้ก็ต้องจ้างบริษัท ค่าจ้างก็ประมาณนะครับต้นต้นเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณ สามแสน นะครับ ทีนี้ อพอเราสร้างแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยก็คือร้านค้าแบบออนไลน์นะครับพอเราสร้างแพลตฟอร์มเสร็จนะครับเราก็จดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรกับ กรมทรัพย์สินทางปัญญา นะครับ หลังจากนั้น เมื่อเรา ปฏิบัติการเนี่ยประชาชน ที่ประชาชนจะมาร่วมซื้อร่วมขายร่วมสร้างเครือข่ายร่วมสร้างธุรกิจเนี่ยนะครับ ในระยะแรกเนี่ย เราก็จะ เอาร้านค้าปลีกนะครับร้านค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าย่อยนะครับหรือว่าบริการต่างๆเช่นว่าโรงแรมอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทนะครับ ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับเอามาด้วยนะครับเอามาทั้งหมดนะครับ แต่ว่า สำหรับร้านค้านั้นก็ เราก็จะเอาเฉพาะ ในเขตเทศบาลก่อนนะครับ จริงๆแล้ว เราจะทำสัญญานะครับกับ ผู้ผลิตรายใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ ที่ส่งสินค้าให้กับแมคโครกับโลตัสเนี่ย แต่ว่า เราจะเอาระยะที่สอง <coughs> เพราะว่า <coughs> ในระยะแรกเนี่ย เราจะช่วยพยุงร้านค้าย่อยเล็กๆในเขตพื้นที่ เขตเทศบาลเนี่ยไว้ก่อน ก็เนื่องจากว่าประมาณนะครับประมาณปีสองห้าเจ็ดศูนย์เนี่ย ร้านค้าย่อยต่างๆทั่วประเทศ ประมาณ สี่แสนสองหมื่น กว่าร้านเนี่ยนะครับ ก็จะ ถูก เผา ไปโดยปริยายเพราะว่าตาย เนื่องจากว่า จะมีร้านค้าปลีกของยักษ์ใหญ่ค้าปลีก ห้าหก ตระกูลเนี่ยออกมาเนี่ยทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน ร้านกว่าๆนะครับ เอ่อที่ชัดๆก็คือ เอ่อเซเว่นเนี่ยก็จะออกมาอีก สามหมื่น สาขา แล้วก็ที่เป็นน้องใหม่ยักษ์ใหญ่น้องใหม่ก็คือในเครือ เอ่อคุณเจริญสิริวัฒนภักดีก็คือเครือเบียร์ช้าง จะมีร้านสะดวกซื้อโดนใจ ห้าหมื่น ร้าน นะครับ ดังนั้นประมาณปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ร้านค้าเล็กๆก็จะอยู่ไม่ได้ ดังนั้นในเมื่อเรารู้ล่วงหน้า ในเมื่อเทศบาลในเมื่อกลุ่มคนรัก เสกลุ่มคนเสกัก พันใหม่รู้ รับรู้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็พยายามที่จะพยุง ร้านค้าเหล่านี้เอาไว้นะครับ โดยที่เราเรียกร้านค้าทุกร้านเนี่ยเข้ามาประชุมร่วมกันตกลงว่า เราจะแบ่งปันผลกันอย่างไรนะครับอาจจะห้าสิบ ห้าสิบหรือหกสิบ สี่สิบหรือเจ็ดสิบ สามสิบแล้วแต่จะตกลงกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ เรา กลุ่มคนเสกักพันธุ์ใหม่เนี่ย เราจะใส่ความคิด แบบคนรวย ให้กับเจ้าของร้านค้าทุกร้านก็คือ แนวคิดแบบคนรวยนั้นเนี่ย เขาขายเอากำไร น้อยๆต่อชิ้น แต่ให้ได้ให้ขายได้จำนวนมากชิ้น นะครับ เหมือนกับ ซี พี เนี่ย เขาขายชิ้นเล็กๆในช่วงเริ่มเริ่มต้นนะครับ ขายพันธุ์ผักขายสบู่ขายยาสีฟันแต่ตลาดมันใหญ่ ลูกค้าเยอะลูกค้าทั้งประเทศ เขาเพิ่งมาขายชิ้นใหญ่ๆในช่วงหลังหลังจากก็เป็นเศรษฐีแล้วเช่นขาย คอนโด ขายรถ ขายอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือระยะแรกนะครับเราจะทำสัญญาหรือทำ เอ็ม โอ ยู กับร้านค้าทุกร้าน ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงหรืออาจจะทั้งจังหวัดพัทลุงก็ได้ รวมทั้งสินค้าบริการและสินค้าที่ชาวบ้าน ผลิตขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะส่งเสริมการผลิตสินค้าบริโภคอุปโภคที่ท้องถิ่นหรือชุมชนเนี่ยสามารถผลิตได้เราก็จะส่งเสริมแล้วก็เอามาจำหน่ายใน สหกรณ์แบบ เครือข่าย ของเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ เอ่อนี่คือที่พูดมาทั้งหมดนะครับเป็นขั้นแรกนะเป็นขั้นแรก ทีนี้ เอ่อเทศบาลเนี่ยนะครับก็จะได้ก็จะได้ส่วนแบ่งด้วย ในเอาส่วนแบ่งนี้ไปพัฒนา สาธารณูปโภคพื้นฐาน ที่เป็นระบบดิจิตอลต่างๆแล้วก็ที่ไม่เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ส่วนประชาชนทุกคน สามารถทำได้ทุกวัย ตั้งแต่เด็กประถมปีที่หนึ่งก็สามารถที่จะทำได้เป็นการช่วยตัวเองหารายได้ให้กับตนเองและยังช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวด้วย และอนาคต เด็กเหล่านี้อาจจะมองเห็น เส้นทางที่ยาวไกล ในเรื่องของการใส่หารายได้โอกาสรายได้แบบใหม่ๆที่ใช้ดิจิตอล นะครับ แม้กระทั่งคนแก่นะครับที่เฝ้าบ้านทำอะไรไม่ไหวแล้วพ้นวัยทำงานแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมีรายได้ได้ด้วยเพราะ เพียงแต่ว่ามีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เอาเครื่องเก่าๆแก่ๆมานะครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนตนเอง หลังจากนั้นคนแก่ถ้าสมมตินะครับ ชวนลูกหลานมาสมัครมาลงทะเบียนกับตนเองเนี่ย สักประมาณสมมติว่าห้าคน นะครับแล้วก็ห้าลูกหลานห้าคนนั้น ก็ไปชวนคน นะครับรายได้หลักๆนะครับได้จากการชวนคน มาซื้อมาขายมาใช้มาบริการ สมมติว่าไปชวนมาได้สักหนึ่งร้อยคน และแต่ละคนนั้นก็คือหนึ่งครอบครัว สมมติว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยซื้อใช้เดือนละ สองพัน เพราะฉะนั้น พอสิ้นเดือน ระบบก็จะรวมยอดทั้งหมด ก็ สองแสน บาท ถ้ายอด สองแสน บาทเนี่ยครับโบนัสเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองประมาณเอ่อ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับคร่าวๆอ่าพอเข้าใจ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แปลคำว่า คนแก่คนชราคนนี้ ได้ผลประโยชน์จากลูกหลานทำให้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณประมาณ เอ่อถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน นะครับก็ เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็ประมาณ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น บาท ส่วนลูกหลานก็ก็ได้เหมือนกันได้ไปตามผลงานที่ตนเองได้ได้ทำไว้ นะครับ ซึ่ง ต่างคนต่างได้เป็นงานแบบวินวิน นะครับ และงานแบบนี้นะครับเป็นงานที่ยั่งยืน เพราะว่าเครือข่ายคนเนี่ยมันจะเติบโตเรื่อยๆและประกอบกับสินค้าที่เราเอามา ใช้เป็นเป็นเครื่องมือในการประกอบประกอบการเนี่ย ทุกคนจะใช้จนตาย ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน ผงซักฟอกสบู่ นะครับน้ำยาล้างจานนะครับอะไรประมาณนี้ แม้แต่ตายไปแล้วก็ยังต้องใช้ใช้อย่างไร ใช้โดยการซื้อเป็นสังฆทาน ถวายพระ เพื่อส่งมอบ ไปให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ งานนี้นะครับ ผมคิดว่า เรา กลุ่มคนเสกักพันใหม่เนี่ย คงจะเป็นกลุ่มแรกเป็นองค์กรแรกเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่มีนโยบายดีๆอย่างนี้ให้กับประชาชนคนท้องถิ่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอชี้แจงแค่นี้ก่อนนะครับแค่นโยบายเดียวนโยบายแรกนะครับที่มีประโยชน์มากๆกับประชาชนคนเสกัก สามหมื่นห้าพัน กว่าคนครับสวัสดีครับ